R.
อันนี้เป็นอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดเขาจะแพ็คใส่ลังอย่างนี้นะคะ ก็119แรนด์ How much for Thai baht หรือ baby?
What?
อะโวคาโด อันนี้จะเป็นส้มค่ะ
270.
Oh, not bad ฮะอันนี้ล็อกนี้จะเป็นส้มนะคะ ล็อกนี้ก็จะเป็นฝรั่งหมากสีดา <laughs> ฝรั่งค่ะฝรั่งหมากสีดาไปไปอันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่เปล่าบลูเบอร์รี่ฮะ ถูกด้วยค่ะ
Maybe?
Yes.
2 for 19. Strawberries.
Oh, I love it. พี่ๆเพื่อนๆดู Can I have two piece?
One.
Nice. Use the big one. Use big one. โอ้ย look at that. พี่ๆเพื่อนๆสะออนสะออนสตรอเบอรี่ Oh my goodness. ถูกด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบ อันนี้คือผลไม้ที่สวนนะคะ ที่สวนอ่ะ ชาวบ้าน
We got bananas, eh?
Yeah, we still have now.
Yeah, wait for the old man to move out the way.
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
Geen probleem, ek het gesien wat 'n kar oom het.
Hi sir. <laughs> อันนี้จะเป็นกล้วยนะคะเป็นกล้วยถูกมากค่ะ 19 rand 19 19 rand how much ไทยบาทเนี่ยก็
Eh?
19
19 for two.
Yeah ถูกมากสองแพ็ค
So
สองแพ็ค19 19 แรนด์ค่ะ
40 baht.
40 40 บาทนะคะสองแพ็คถูกมาก ที่นี่ค่ะ
Do you want yellow apple or you got still?
I don't want. I got อันนี้หมากซีดา ฝรั่ง baby ฝรั่ง
$50.
50แรนด์ค่ะ กล่องนึงอันนี้เป็นแอปเปิลเหลืองค่ะ แอปเปิลเหลือง พาพี่ๆเพื่อนๆชม
Naartjies?
I would like nice 90 sweet one นะ อันนั้นเป็นแมคคาเดเมียนนะคะ ฝั่งนั้น
Die aardbeie is R20 vir 2.
หืม
Do you want naartjies?
Yeah, nice one, just nice one.
I don't know what's nice one.
Maybe that here, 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 the big one. Or that one, big. I like big. Look, husband also big, so I like big. อันนี้จะเป็นผักค่ะ อันนี้ร้านขายผักนะคะ แต่ว่าถูกมาก ๆ ค่ะ ในโจฮันเนสเบิร์ก
What up?
Can we go shoot a popo piece? นี่จะเป็นกล้วย กล้วยงอมแล้วสำหรับทำขนมค่ะฝั่ง อันนี้ บักฮุ้งสุกพี่น้อง บักฮุ้งสุก Baby, I want to have one. อ่ะ อันนี้เป็นไนจีนะ
29, 2, 2 for 40.
ส้ม Not bad เฮ้ยถูกมาก ๆ ค่ะ
Let me see.
Can you use one oh over there? คุณพ่อบ้านเขาจะเลือกเก่งค่ะ ผลไม้ อันนี้ซื้อไปไหว้ปู่ก่อนแล้วนะคะไหว้ปู่แล้วก็เป็นศิษย์ปู่
This one.
Which one? Okay.
No, soft.
No, that's over there. I need seed there over there.
This one.
Yeah, I need seed because I want to grow seed.
These ones also soft.
Okay. ไปพาพี่ๆเพื่อนๆชมกันต่อ อัน
39 rand for grapes.
นี้องุ่นค่ะ ผลไม้อันนี้เยอะมาก อันนี้ What is a lemon? No, huh? What is a
No.
Jackfruit เนี่ย
Pomelo.
โหองุ่น
Pink inside.
โอ้ โอ้พี่ๆเพื่อนๆดูองุ่น
Okay.
Do you have
No.
piece one? อันเป็น small carrot ข้าวโพดน้อยก็มี อันนั้นกะหล่ำอยากพาพี่ๆเป็น
Chinese
No, I got at home.
for $12.
I got ถูกมากค่ะผักที่นี่ ต้องหลบหลบคนไม่ให้ถ่ายเห็นคนแครอทนะคะฝั่งนี้ Baby, go that side,
Where?
that side. จะพาพี่ๆเพื่อนๆชมก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักขม
You want zucchini?
Yeah, piece one pack that one zucchini นะคะ
2 for 20 rand.
Yeah, two, get two. โอเค อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลเขียว ซื้อไปให้น้องๆถูกมากค่ะ เพราะว่าผลไม้ที่นี่เขาเก็บมาจากสวนโดยตรง
Yeah, maybe. 49 rand.
อันนี้ของโปรดเลยนะคะอะโวคาโด ค่ะ
These ones not ready.
อะโวคาโด ใครดู No, not worry, baby, not ready there very quickly.
Do you want?
Yeah, I need pack one pack. อันนี้จะเป็นแอปเปิลอู้สะออนหลายพี่น้อง <laughs> แต่ว่าผลไม้ที่นี่จะถูกมากค่ะ รับประกันเลยถูกที่สุดเลยค่ะ น้ำผึ้งก็ถูกค่ะ นี่สะออนบ่ <laughs> ขอย
Pears.
ยะฮะ
Pears.
Pear, yeah, one pack. เยอะมากค่ะ บุ๋มเอาให้ดูไม่หมดนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป หรือไม่ก็ทำสองคลิปก็ได้เนาะพี่ๆเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวบุ๋มทำอีกสองคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีก EP หนึ่งนะคะ